กระปุกเปิดใจครั้งแรกเผยสาเหตุรัก8ปีกระทิงถึงทางตัน กระปุกเปิดใจครั้งแรกเผยสาเหตุรัก8ปีกระทิงถึงทางตันทำเอาแฟนๆอึ้งไม่หาย เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนให้การจับตามองมาตลอด สำหรับความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวหน้าหวานกระปุกพลอยนิราและพระเอกหนุ่มมาดนิ่งกระทิงขุนณรงค์ที่คบหาดูใจกันยาวนานถึง8ปีเต็มจนหลายคนลุ้นว่าทั้งคู่จะมีข่าวดีในเร็ววันแต่แล้วจู่ๆกลับมีข่าวลือสะพัดว่าทั้งสองได้ยุติความสัมพันธ์กันแบบเงียบๆทำเอาแฟนคลับถึงกับช็อกและคาดเดากันไปต่างๆนานา ล่าสุดกระปุกพลอยนิราได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกผ่านสื่อถึงสถานะความสัมพันธ์กับหนุ่มกระทิงโดยยืนยันชัดเจนว่าทั้งคู่ได้ลดสถานะลงเหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกันมาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้เป็นข่าวใหญ่มากนัก แต่เป็นการตัดสินใจที่ใช้เวลาและผ่านการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ เราเริ่มคุยกันอย่างจริงจังในช่วงปลายปีที่ผ่านมามันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรใหญ่โตไม่มีการทะเลาะกันไม่มีมือที่สามแต่เป็นความรู้สึกที่ว่าเรากำลังโตไปคนละทางและต่างคนก็ต่างมีเป้าหมายในชีวิตที่ไม่เหมือนกันแล้วกระปุก กล่าว เธอเล่าว่าความรักของทั้งคู่เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงมหาวิทยาลัยเติบโตมาด้วยกันทั้งในเรื่องชีวิตส่วนตัวและการทำงานแต่เมื่อเวลาผ่านไปเส้นทางชีวิตที่เลือกเดินก็เริ่มแตกต่างกันกระปุกยอมรับว่าความสัมพันธ์ที่ยาวนานแบบนี้ทำให้เธอผูกพันกับกระทิงอย่างลึกซึ้งแต่ก็ไม่สามารถฝืนความจริงที่อยู่ตรงหน้าได้ เราต่างพยายามปรับพยายามเข้าใจกันมาหลายครั้งแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถไปต่อในแบบคนรักได้อีกแล้วการตัดสินใจครั้งนี้มันยากมากฉันร้องไห้หนักมากช่วงแรกแต่ก็ได้ครอบครัวและเพื่อนๆอยู่ข้างๆคอยดึงขึ้นมาให้เข้มแข็งอีกครั้ง เมื่อถูกถามถึงการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับใครคนหนึ่งในอนาคตกระปุกบอกว่าเธอยังเชื่อในความรักอยู่แต่จะมีเกราะบางๆที่สร้างขึ้นมาคุ้มกันหัวใจให้ระวังมากขึ้นและจะไม่ตัดสินใครจากคำพูดเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป ถ้าจะให้รักใครอีกครั้งเขาต้องเป็นคนที่ทำลายกำแพงฉันให้ได้ไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ด้วยการกระทำซื่อสัตย์อบอุ่นและรักเดียวใจเดียวนี่คือสิ่งที่ฉันมองหา ในขณะเดียวกันกระแสโซเชียลที่พากันพูดถึงวาสนากระปุกหรือการแซวเรื่องความรักหลายครั้งที่ไม่ลงเอยกระปุกเผยว่าเธอไม่ได้รู้สึกโกรธหรือไม่พอใจแต่อย่างใดกลับมองเป็นเรื่องขำขันที่ทำให้เธอยิ้มได้ในวันที่เศร้า คนเราจะไปเจอคนที่ใช่กี่ครั้งในชีวิตถ้ายังไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยฉันก็ได้เรียนรู้ว่าความรักสอนให้เราเติบโตได้จริงๆทั้งนี้เธอเน้นย้ำว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครใหม่และอยากทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการทำงานพัฒนาตัวเองและขยายธุรกิจส่วนตัวที่กำลังเริ่มต้นอย่างเต็มที่เพราะเธอเชื่อว่าความสำเร็จที่ได้มาด้วยตัวเองจะเติมเต็มได้มากกว่าการรอใครสักคนมาทำให้เรามีค่า